ที่แท้เป็นแบบนี้ มายด์เผยเหตุหลังใส่ชุดเหมือน แอฟ ทักษอร จนดราม่า เรียกว่าจอดดราม่าแบบไม่ทันตั้งตัว หลังจากที่มายด์ ณภัสสิ ได้โพสต์ภาพหลังไปชมคอนเสิร์ตเมื่อคืนวันเสาร์ที่วันที่ 20 มกราคม 2567 แต่ปรากฏว่ามีคนสะดุดตากับชุดที่เธอใส่ ซึ่งเป็นเดรสยาวท่อนล่างกระโปรงเป็นสีฟ้า ส่วนท่อนบนเป็นเสื้อกล้ามคล้องคอสีน้ำตาล ซึ่งชุดดังกล่าวบังเอิญเป็นชุดที่เหมือนของนางเอกสาว แอฟ ทักษอรที่เพิ่งใส่ออกงานอีเวนต์เมื่อวันที่ 19 มกราคม ที่ผ่านมาจนแฟนคลับทั้งสองฝ่ายถกเถียงกันเปรียบเทียบใครใส่สวยกว่า อย่างไรก็ตามทางด้านมายด์ ณภัสสิได้ออกมาโพสต์คลิปผ่าน TikTok ส่วนตัวเป็นคอนเทนต์ vlog ที่เธอได้ไปออกงานอีเวนต์ชมคอนเสิร์ต ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่มายด์ได้สวมชุดดังกล่าวจนกลายเป็นดราม่า โดยภายในคลิปนี้จะเห็นว่าตอนแรกมายด์ได้สวมชุดสีน้ำเงินยาว แต่สุดท้ายเปลี่ยนมาสวมอีกชุด เพราะมีปัญหาในเรื่องของการเดิน โดยเธอได้อธิบายเอาไว้ในต้นคลิป ระบุว่า วันนี้จะพาไปอีเวนต์ด้วยกัน แต่มีเรื่องพีคก่อนไปงานคือเรื่องมีอยู่ว่ากางเกงของชุดเรามันยาวมากๆ เกินไปไม่สามารถใส่เดินได้เราก็เลยต้องวิ่งมาที่เอ็มโพเรียม เพื่อมาเปลี่ยนชุดกระทันหัน อย่างไรก็ตามได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิมายเธอสวยมาก เน็ตไอดอลในตำนานชอบมาก งุยชุดนี้สวยมากเลยค่ะ เปลี่ยนชุดได้เหมาะมาก ชุดไม่ได้มีไว้เพื่อคนคนเดียวนะคะ ใดๆคือคุณมายคือใส่แล้วสวยค่ะ ชุดบางตัวดาราก็ซื้อเองบ้างทางแบรนด์ส่งมาให้ใส่บ้างเพื่อเป็นการโปรโมท และเขาก็ไม่ได้ตัดมาขายแค่ตัวเดียว บอกไว้ให้เป็นความรู้นะคะ เป็นต้น